สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเยี่ยมบ้านนะคะ มาอยู่ต่างจังหวัดหลายวันแล้ว มาเยี่ยมบ้านนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพาดูบ้านนะคะ อืม นี่นะคะ บ้านหนูนะ อ่า เมื่อก่อนนี้นะคะ ก็บอกแล้วว่าเริ่มจากล้มละลายเนาะ เมื่อก่อนนี้เนาะหอบเงินสดเงินเป็นล้านๆมาซื้อรถเกี่ยว ตอนนี้มีรถเกี่ยวสามคันนะคะ ซึ่งซึ่งมาจากตัวเก่า บ้านเนี่ยสมัยก่อนมันก็ไม่ได้ได้ดีอย่างนี้เนาะ มันก็จะร้างๆ แต่ตอนเนี้ยมันก็ อ่า ถือว่าโอเค ข้างบนติดวอลเปเปอร์ทั้งหมดเลยนะคะ ประมาณนี้ รถหลายคันมาก รถรถยนต์หลายคันมาก แล้วก็รถเกี่ยวสามคัน แล้วก็รถไถคันหนึ่ง อ่า ในครัวพวกเนี้ยก็ก็ปูกระเบื้องหมด แล้วก็ด้านนอกก็ปูกระเบื้องหมดนะคะสำหรับบ้านเราถือว่าเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ ไปไหนมาไหนคนก็อยากทักอยากทาย จึงเป็นที่มาของของอาเซียของแบบบุคคลที่มีมีหน้ามีตาในสังคมมีแต่คนเรียกเรียกใส่เรียกหานะคะ ก็หลังจากที่ล้มมาก็ถึงว่ามาทำอสังหานะคะ นี่คือหลักฐานว่าดิฉันเป็นคนที่มีอ่าฐานะดีระดับหนึ่งในในหมู่บ้านนะคะ เป็นระดับต้นๆเลยก็ว่าได้ นี่คือในนี่คือหลักฐานว่าเป็นคนมีฐานะดี แต่ตอนนี้ก็คือว่าไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ขอบอกว่าไม่มีอะไรเลยนะ ตอนนี้นะ ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ อ่า คันหนึ่งก็ประมาณนี้ ดี ซี เจ็ดสิบ ล่าสุดเป็นร้อยห้านะคะ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ โอเคนะคะ วันนี้พามาเยี่ยมบ้านก็ประมาณนี้ ข้างในกุฝ้ากุอะไรเรียบร้อย ซึ่งต่างจังหวัดเมื่อก่อนมีความฝันมากว่าอยากทำ อยากมีบ้านสักหลังหนึ่งที่เอ่อทำครัว เอ้ยทำตัวบ้านข้างล่าง แล้วก็กรุฝ้า แล้วก็ติดวอลอะไรพวกนี้เนาะ ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยหมดเลย ประมาณนี้จ้ะ